Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel รอบนี้ปล่อยของไม่มีกั๊กสินสมุทรมั่นใจแย่งเข็มขัดจากรีเกียนได้แน่ ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 สินสมุทรกลิ่นมีลั่นดังศึกนี้ขอปิดบัญชีแค้นให้จบแบบบริบูรณ์ จะไม่ยอมปล่อยให้รีเกียนเออร์เซลถือเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวทกลับบ้านเป็นครั้งที่สอง นักมวยสายดุจากพัทยาวัย 27 ปีได้โอกาสขึ้นสังเวียน ONE ครั้งแรกในฐานะมวยไทย แต่เขาก็แจ้งเกิดเต็มตัวโดยการสยบเจ้าตำนานคิกบ็อกซิ่งดัชนิกกี้โฮสแกนแบบหักปากกาเซียน ต่อมาเขาสอยคู่แข่งจากแดนผู้ดีเรียมโนแลนปิดเกมแบบไม่พึ่งกรรมการเมื่อเดือนกรกฎาคม 2565 ขึ้นแท่นดาวรุ่งมวยไทยที่น่าจับตามองที่สุด และเป็นนักกีฬาไทยคนแรก ที่สามารถคว้าโบนัสอัดฉีดจากบิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงได้ 2 ครั้งซ้อน รวมเป็นเงิน 100,000 ดอลลาร์หรือเกือบ 4 ล้านบาท แม้จะผ่านสังเวียน ONE มาเพียง 2 ไฟต์แต่ด้วยฟอร์มอันร้อนแรง ส่งให้สินสมุทรได้รับสิทธิ์ชิงเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวทเส้นแรกในประวัติศาสตร์กับรีเกียน ราชันคิกบ็อกซิ่ง ที่ขอข้ามสายมาล่าเข็มขัดเพิ่มอีกเส้น ในศึก ONE Fight Night 3เมื่อตุลาคม 2565 แต่น่าเสียดายที่ทุกอย่างไม่เป็นอย่างหวังสินสมุทรไม่สามารถผ่านด่านสุดท้ายไปได้พ่ายคะแนนแบบไม่เอกฉันท์สร้างรอยแผลในใจชนิดที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเสียศูนย์ไปพักใหญ่ ในวันที่ผมแพ้พอลงจากเวทีมันเศร้ามากเลยครับ มันเกิดจากความเสียใจที่เราตั้งความหวังไว้สูงด้วย ที่จะเอาเข็มขัดเส้นนี้มาเป็นของเรา เอาแชมป์ให้มาอยู่ที่ประเทศไทยครับ แต่ผมกลับทำมันไม่ได้ อย่างไรก็ตามสินสมุทรต้องสลัดความเศร้าทั้งหมดทิ้งไปเมื่อโอกาสมาถึงมืออีกครั้ง โดยเขากำลังจะได้แก้ไขข้อผิดพลาดไม่ให้อดีตต้องซ้ำรอย สินสมุทรจึงรู้สึกฮึกเหิมและมุ่งมั่นกลับมาถอนแค้นจากแชมป์โลก2กติกาวัย 30 ปีจากสุรินามให้ชัดเจน ผมเคยสัญญาไว้ว่าจะเอาแชมป์กลับมาให้ได้ น่าเสียดายที่ทำไม่สำเร็จ แต่โอกาสครั้งที่2ของผมมาถึงแล้ว ซึ่งครั้งนี้มันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้วก็ได้ ผมก็อยากจะทำให้ได้ในครั้งนี้ ผมไม่อยากพลาดอีกแล้ว ผมรู้ว่ากีฬามีแพ้มีชนะ แต่ผมยอมรับไม่ได้จริงๆ ที่จะเห็นรีเกียนเอาแชมป์ไปจากผมเป็นครั้งที่2เพราะนี่คือแชมป์มวยไทย ผมอยากให้อยู่กับคนไทย ผมรอเข็มขัดเส้นนี้มานานแล้วครับ สำหรับศึก ONE ลุมพินี 9 แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.และรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่มเวลา 20:30 น.อย่าพลาดชมและเป็นกำลังใจให้สินสมุทรด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ